สวัสดีครับ ผมชื่อนายพีรพัฒน์ คชสวัสดิ์ รหัสนิสิต หก แปด สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่อง Deep Learning ครับ
Deep Learning คืออะไร คือการสอนให้คอมพิวเตอร์เรียนรู้เหมือนสมองคน ใช้ตัวอย่างจำนวนมาก เช่น รูปภาพ เสียง หรือข้อความ แล้วให้คอมพิวเตอร์ฝึกฝนจนสามารถคิด วิเคราะห์ หรือทำนายได้ด้วยตัวเอง
แล้ว Deep Learning ทำงานอย่างไรล่ะ
ขั้นที่ หนึ่ง รับข้อมูลเข้า เช่น รูปภาพ เสียง หรือข้อความ ขั้นที่ สอง ส่งผ่านชั้นของโครงข่ายประสาทเทียม ขั้นที่ สาม ระบบจะปรับค่าแล้วเรียนรู้จากข้อผิดพลาด ขั้นที่ สี่ ขั้นสุดท้าย แสดงผล เช่น บอกว่า นี่คือรูปแมว หรือสุนัข
ทำไม Deep Learning ถึงสำคัญ ทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจสิ่งรอบตัวได้เหมือนคน ช่วยให้มนุษย์ทำงานได้สะดวกรวดเร็วขึ้น เป็นพื้นฐานของเทคโนโลยีอนาคต เช่นหุ่นยนต์ เอ ไอ และ ChatGPT
เรามาดู Deep Learning ในชีวิตประจำวันกันครับ
เช่น การจดจำใบหน้า Face ไอ ดี การพูดกับผู้ช่วยเสียง เช่น Siri Google Assistant รถยนต์ไร้คนขับ การกรองอีเมลสแปม เป็นต้น
ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ